จากใจลูกที่อยู่ใกล้ชิด ทุกๆเช้าพ่อเฒ่าตื่นขึ้นมาก็เริ่มออกกำลังกายพยายามที่จะรักษาร่างกายรักษาขันธ์นี้ไว้จะได้สามารถทำงานและก็มีอายุได้ยืนยาว ช่วงสายๆบางทีก็ต้องออกกำลังกายเพิ่มขึ้นมีทั้งโยคะหรือว่าไปเดินออกกำลังกายบางทีก็ใช้เครื่องเดินสายพานใช้เครื่องช่วยทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะรักษาร่างกายให้มีกำลังให้มีความแข็งแรงไม่ให้เจ็บไม่ป่วยจะได้มีชีวิตเพื่อทำงานศาสนาไปได้ยาวๆ พ่อเฒ่ายังพยายามที่จะต้องฉันอาหารเพื่อจะได้รักษาขันธ์นี้ให้มีพลังให้สามารถมีชีวิตยืนยาวบางครั้งก็ฝืดเดี๋ยวนี้ก็บ่นอยู่เรื่อย บ่นว่าต้องทนลำบากมันฝืด วันก่อนพ่อเฒ่าก็บอกว่า จริงๆแล้ว ร่างกายของพ่อเฒ่าเนี่ยมันหมดอายุไปแล้ว ตั้งแต่อายุ72มันจึงไม่ต้องการอาหารอะไรเพิ่มขึ้นแต่ที่ต้องพยายามดันเพื่อว่ามันจะได้มีชีวิตสืบต่อมันต้องเคี่ยวเข็นต้องฝืดต้องฝืนยิ่งไม่มีกิเลสแล้วเนี่ยพ่อเฒ่าบอกว่ามันต้องฝืนทั้งนั้นละ พ่อเฒ่าต้องเขียนหนังสือทุกวันเพื่อจะได้มีตำรับตำราให้พวกเราได้ศึกษา งานเขียนเป็นงานหลักวันทั้งวันบางทีเขียนเสร็จแล้วก็มาตรวจมาแก้แก้แล้วไขอีกกว่าจะได้หนังสือออกมาแต่ละเล่ม พ่อเฒ่าใช้ความพยายามอุตสาหะมากต้องตรวจสอบต้องค้นคว้าจากพระไตรปิฎกสืบค้นอะไรหาหลักฐานอ้างอิง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะได้เป็นหลักเป็นฐานพวกเราได้ศึกษาต่อๆไป ก็พยายามเขียนให้แบบอ่านง่ายเข้าใจลึกซึ้งก็เป็นความยากลำบากแต่ก็พยายามทำ แม้การแสดงธรรมก็ตั้งใจสอนลูกๆทุกวัน บ่อยครั้งที่ยกตัวอย่างพาดพิงถึงคนบางคนที่เขายกย่องนับถือกันมันก็เกิดเป็นวิบากในเรื่องนี้พ่อครูก็เลยบอกว่านี่แหละวิบากอันนี้ส่งผลทำให้ท่านต้องไอ นะทุกวันนี้ไอมากไอบ่อยไอแรงๆแต่ท่านก็บอกว่าถ้าไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไร เพียงแต่ว่าไอแต่ละครั้งก็เหนื่อยสร้างความลำบากเหมือนกันแต่ก็พยายามการยกตัวอย่างถึงบุคคลต่างๆพวกเราก็จะได้นึกภาพออกอ๋อท่านเหล่านั้นเป็นอย่างนี้มันจะเข้าใจได้ง่ายท่านก็ยอมเสียสละรู้ก็รู้ว่าทำไมจะต้องมีวิบากแต่ก็คุ้มค่านะที่จะได้ให้พวกเราได้รับธรรมะ
กรรมของเราต่างหาก เป็นตัวบัญชาการเรากรรมของเราเราเป็นทายาทของกรรม กรรมพาเราเป็นกรรมพาเราไป กรรมโยนิ เราทำเองเป็นเองทั้งนั้น แล้วก็สั่งสมลงไปเป็นเผ่าเป็นพันธุ์ของตนเอง ไม่มีเผ่าพันธุ์ของพ่อของแม่ของใครมาผสมกับ พันธุกรรมของเราได้ พันธุกรรม DNA ทางรูปธรรมทางไม่ใช่เลย
พ่อเฒ่าพยายามออกไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจลูกๆไปตรวจงานที่พ่อสร้างธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต่างๆ สร้างสังคมได้พบปะพวกเราใครมีปัญหาอะไรก็มาบอกมาเล่าบางครั้งปัญหาเหมือนไม่เป็นปัญหาแต่ก็ต้องพยายามรับรู้รับฟัง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะให้พวกเราเนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันได้อยู่ในชุมชนนะเนี่ยอยู่ด้วยกันมันมีปัญหานู่นนี่ขัดแย้งกันอะไรกันก็ท่านก็ต้องทนต้องฟัง ในโอกาสที่พ่อเฒ่าจะมีอายุครบ 87 ปี ย่าง 88 ปีนี้ ลูกก็ขอตั้งใจภาคเพียรศึกษาฝึกฝนเพื่อจะได้พ้นจากโลกีขึ้นไปตามลำดับ จะพยายามใช้อิทธิบาทให้ได้เหมือนพ่อ และพยายามอยู่กันให้ได้อย่างเป็นพี่เป็นน้องกัน จะพยายามช่วยกันสร้างสรรค์ชุมชนของเราให้เป็นตัวอย่างเป็นที่พึ่งให้กับสังคมภายนอก ข้าวมีกินดินมีเดินตะวันมีส่องพี่น้องมีเสร็จ เห็ดมีเก็บป่วยเจ็บมีคนรักษาขี้ม้ามีคนช่วยกวาด ผ้าขาดมีคนช่วยชุน บุญก็ทำกันเอาเอง